นะอ้าวคนต่อไปครับ เชิญครับ
ค่ะอยากจะถามว่าเคยมีคนแปลกหน้าโทรเข้ามานะคะ
อือหือ
แล้วก็ชวนเล่น sexphone นะคะแล้วเราจะมีวิธีปฏิเสธเขาอย่างไรดีคะ
วิธีการทำได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง สวดมนต์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะไปที่ชอบที่ชอบเถอะนะโยม อันที่สองนะครับฟังดีๆนะครับฟังหลอกให้มันคุยคุยเรื่อยๆจะฟังเรื่อยๆหานกหวีดเสียงดังๆนะเป่าปี๊ด หูพังเลยไหม อ่าไม่ต้องใช้วิธีนั้นอันที่สามก็คือโทรมาก็วางไว้ โทรมาอีกก็รับอีกรับอีกแล้วก็วางไว้มันเสียเงินค่าโทรอ่ะสักพักก็เบื่อไปเองนะ และที่สำคัญที่สุดคืออย่าตกใจใช่ไหมครับเพราะคนที่โทรมาทำอะไรเราไม่ได้เขาไม่รู้เราอยู่ที่ไหนหรอกก็ใช้ได้เหมือนกัน
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร